พิตตี้
กี่คนละรอคนดูเข้าบอกด้วยนะ
โอเค อ้าวลุง ยังไม่เข้า ยังไม่มีคนมาดูเลย
เราแชร์กันหรือยังเนาะ อ่ะแชร์หน่อยจ้า ทีมงานหน่วยแชร์นะคะ
อุ้ย
ขออนุญาตแชร์หน่อยค่ะ
ลืมโทรศัพท์
สวัสดีสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีคุณลูกค้าไลฟ์สดมาหรือยังเอ่ย
ยัง
ยังงั้นเรารอ ระหว่างรอขอรูปขอคำคันนี้หน่อย อะไรนะยามาฮ่าฟีโน่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เออกี่คนนะคนนึงนะ
สองสามมาแล้วมาแล้ว
มาตรฐานคนดูไลฟ์สดทวีกิจจะอยู่ที่1 ล้านท่านต่อรอบนะคะ ถ้าไม่ถึงปิดกล้องนี้เลย อ่ะคุณลูกค้าที่ชมอยู่ทางบ้านนะจ๊ะที่มาร่วมช้อปปิ้งที่ห้าง Taweekit Supercenter แล้วได้มีโอกาสนะคะทิ้งคูปองลุ้นโชคชิงรางวัลไว้ที่นี่วันนี้เวลาดีมาถึงแล้วนี่ ในกล่องรางวัลอยู่ไหนเนาะที่เราจะจับฉลาก
เนี่ยค่ะ
อ๋อเราจับเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
จับแล้วค่ะจะมอบ
ก็คือเราจะประกาศมอบเลยใช่ไหมอ๋อจับไปแล้วจับไปแล้วรู้ผลผู้โชคดีไปแล้วอ๋อ
ใช่
เพราะฉะนั้นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดวันนี้ที่เราจะมอบคือในส่วนของ รถ จักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะยามาฮ่าฟีโน่โอ้โห หนึ่งคันแบบนี้เลยขี่กลับบ้านได้เลยนะเติมน้ำมันให้หรือยังเนาะเนี่ย
ยังค่ะ <laughs>
คุณผู้โชคดี ชื่ออะไรเนาะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาน้ำมันมาด้วยไหมคุณพี่ ยังไม่ได้เติมน้ำมันให้นะให้แต่รถนะ หนึ่งคันเลยมูลค่าคุณลูกค้าค่ะ 46,700 บาทวันนี้ให้ฟรีๆกับการช้อปปิ้งที่ห้าง Taweekit Supercenter ร่วมกับบริษัทคาโอนี่ บริษัทคาโอเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
เชิญด้านนี้เลย
เชิญใครคะ
เชิญคุณนะคะ
หน้าซีดขนาดนี้
มันไม่เห็นกล้องอ่ะโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรใส่แมสให้ด้วยนะ
โอ้ โอเคโอเค
อ่ะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทคาโอนะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Attack Easy นะ Attack Easy นี่อันนี้เป็นสูตรนุ่มรีดง่ายหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Attack อันนี้ Easy ปกติเนาะอ๋อแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดหอมเหมือนดังนางฟ้าว่างั้นอะไรนะหอมเหมือนขึ้นสวรรค์
แนะนำเลย มาแล้ว
นี่ Attack
ซันนี่
Easy Sunny Kiss ใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีท่านถัดไปรอบต่อไปก็อย่าลืมสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัทคาโอนอกจากนี้คาโอยังมีในส่วนของมาจิคีนไฮเตอร์และที่ขายดีก็คือโปรโมชั่นแรงก็จะเป็นในส่วนของ
ซันนี่
Attack Liquid ใช่ไหม 1 แถม 1 ให้ยังมีรายการอยู่ นี่ได้ใช้ของดีแล้วมอบรางวัลคืนกับให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้ รางวัลที่ 1 รับไปเลยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่มูลค่า 46,700 บาทฟรีให้เลยขอเสียงตบมือให้กับผู้โชคดีหน่อยค่ะ
เวียมจังไรเคยมุกเวีย ยี่
เอ้ย ผู้โชคดีรออยู่ไหนเนี่ย
หนูตบมืออยู่คนเดียวเลย
ยัง เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะทำการประกาศผลแล้วก็ทำการมอบรางวัลเนาะ รอท่านผู้บริหารมา แล้วก็รางวัลถัดมานะคะ ที่เราจะมอบในส่วนของวันนี้ก็คือเป็นเครื่องซัก ผ้า ซัมซุง นะจ๊ะเครื่องซักผ้าซัมซุง2เครื่องเหรอใช่2 เครื่องนะคุณลูกค้ามูลค่าของเครื่องซักผ้าวันนี้ที่เราจะมอบนะคะ
ใช่
6,990 บาทมอบให้เลยนะคะ และก็รางวัลถัดมารางวัลที่ 3 คุณลูกค้าเป็นในส่วนของไมโครเวฟค่ะ จากยี่ห้อโตชิบ้า นะคะ มูลค่า 2 รางวัล จำนวน 2 รางวัลมูลค่า 1,990 บาท แล้วก็สุดท้ายรางวัลที่ 4 เป็นพัดลม ยี่ห้ออะไรเนาะ
อาตาริ
พัดลมฮาตาลิเลยนะโอ้โหแบรนด์ขึ้นชื่อเลยนะมาแจกตรงนี้พัดลมฮาตาลิมอบเยอะด้วยวันนี้เราแจกให้เลยพัดลมฮาตาลิ20 เครื่องมูลค่า พัดลมฮาตาลิ20 เครื่องมูลค่า570 บาทมอบให้เลย เดี๋ยว ขอกำลังทีมงานขอเสียงตบมือดังๆนะ ระหว่างที่เราเริ่มนะ ขอเทสก่อนได้ไหมเสียงตบมือเราพร้อมไหมนะ
เทสเลยเทส
ทีมงานนะอ่ะขอเสียงตบมือต้อนรับนะคะกับรายการสุดพิเศษของบริษัทคาโอตรงนี้นะคะอ่ะขอเสียงตบมือ3 4ตบมือค่ะ ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เอาทีมงานใน
อ้าวแค่เชื่อทำไมไม่
Beauty Zone ใครจะช่วยพี่หน่อยแคชเชียร์พี่ขอด้วยนะตบมือช่วยพี่หน่อย เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้านะคะเห็นหน้าเห็นตาคุณผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลมีโอกาสจะต่อรายการอีกไหมคะเนี่ย
มีค่ะ
เดี๋ยวมาแจ้งต่อรายการหน่อยไหม
เอาพิตตี้พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
ยังไงต่อยังไงเอ่ยเดี๋ยวเราจะอันนี้คือเราแจกกี่เดือนครั้งคะ
1 เดือน
ไหน
ถึงเดือนพฤศจิ
อีกครั้งหนึ่งเราจะจับรางวัลเดือนพฤศจิกายนใช่ไหม คุณลูกค้าที่อยากจะเป็นผู้โชคดีอย่างนี้บ้างคือยังไงเราก็ใช้อยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาถูพื้นนะคะผลิตภัณฑ์ถูพื้นหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ไฮเตอร์ช่วงนี้ก็ต้องใช้ติดบ้านเพราะว่าเขาป้องกันเขาเรียกอะไรนะแบคทีเรียได้อย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นซื้อแล้วยังไม่พอคุณลูกค้าซื้อไม่เยอะด้วยนะน้องบอกเลยวันนี้ขออนุญาตโชว์หน้ากล้องหน่อยเนาะอันนี้อ่ะซื้อ50
ห้า
บาท คุณลูกค้าซื้อสินค้าคาโอครบ50 บาทคุณลูกค้ารับไปเลยคูปองลุ้นโชคชิงรางวัล1ใบ ให้ไปเลยซื้อเยอะก็ได้เยอะ มีโอกาสลุ้นเยอะ แบบอยากแจกจริงๆอยากแจกจริงๆแล้วก็เจอกันอีกครั้งนะคะในเดือนพฤศจิกายนวันที่8เราจะมาประกาศผลเราก็เริ่มแจกตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหม คุณลูกค้าที่มาช้อปปิ้งที่ห้าง Taweekit Supercenter ยังไงอย่าลืมนะคะถ้ามีโอกาสสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์บริษัทคาโอนะคะอย่าลืมรับคูปองแล้วก็มาลุ้นโชคชิงรางวัลกับพวกเราด้วยนะคะนี่
นี่แหละหลานแก หลานเฮีย เฮ้ย
ลองขับรถดูไหมนะคะ ให้น้องขับรถหน่อยนะเอาพิตตี้พี่ทำไมลงรถล่ะ
เนี่ยคนได้รางวัลเชิญนะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย คนนี้แหละได้คนนี้แหละได้
เอาเหรอน้องได้เหรออ๋อเอาโชว์กล้องหน่อยไหมอ่ะ
นะ
น้าเหรออ๋อ ดีใจด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวรอผู้บริหารระหว่างนี้เรามาโชว์ผลิตภัณฑ์ดีกว่า มาคุณลูกค้าที่เป็นผู้โชคดีถ้ามาแล้วก็มารวมตัวกันตรงนี้เลยเนาะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผู้โชคดีเดี๋ยวเรามาขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้โชคดีหน่อยเนาะ
อ่า
ระหว่างผู้บริหารมาหรือยังเอ่ยมีไหม
มีแถวเนี้ย
ขอสักหนึ่งท่านนะคะผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลวันนี้แสดงตัวหน่อยค่ะอยู่ไหนเนาะ
นั่นน่ะ
เอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ มาเอาตากล้องทำงานหน่อยตากล้อง นี่ถ่ายทอดไปไกลแสนไกลนะถึงต่างประเทศเลยนะคุณทำงานดีๆนะ สวัสดีค่ะคุณพี่มองกล้องกับน้องนะคะสวัสดีค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ อ๋อเป็นคนโคราชอ๋อหนูก็คนโคราชค่ะคนโคราชอำเภออะไรคะ อ๋ออำเภอปักธงชัยแต่ว่ามาช้อปปิ้งที่ทวีกิจบ่อยไหมเนี่ย นานๆทีมาแต่ก็มาแล้วได้รางวัลเลยเหรอ อ๋อได้อยู่ที่นู่นแต่มารับที่นี่อ๋อ โอเคโอเคของรางวัลที่ได้วันนี้เป็นอะไรคะ โอ้โห เครื่องซักผ้าเลยเหรอโอเคโอเคปกติใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของบริษัทคาโอคะ อ๋อใช้เป็นแอทแทกแบบผงเหรอ อ๋อใช้แอทแทกน้ำใช้ดีไหมคุณลูกค้า หรอแล้วใช้ดีไหมคะหรอ หรอโอ้ใช้ประจำเลยไม่เปลี่ยนใจเลยนะยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยนะโอ้โหอ่ะดีจริงๆของดีแล้วยังหนึ่งแถมหนึ่งให้ด้วยนะ โอ้ยสุดยอดเลยกลิ่นหอมใช่ไหมคุณพี่ซักสะอาดไหมคะซักสะอาดเนาะ ของดีราคาถูกด้วย1แถม1ให้ด้วยนะโอ้โหและที่สำคัญวันนี้มอบกำไรคืนให้คุณลูกค้าด้วยเกินคุ้มค่าเกินราคาเนาะคุณพี่เนาะแล้วที่บ้านมีเครื่องซักผ้ายังคะ
ลงความคิดเห็นเฉย
เอ้าเหรอโอ้ยเสียพอดีอีกว่าจะนะ <laughs> เหรอได้ไปใหม่เลยนะโอเคค่ะดีใจด้วยคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ คุณพี่สุมารีโพคำเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราทำพิธีมอบนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือให้พี่สุมารีโพคำค่ะ เย้
โอ้ยหมดแรง
ทำไมเป็นแบบนี้นะ <laughs> เอาใหม่ดังๆดังๆอ่ะมีผู้โชคดีท่านต่อไปมีรออยู่ตรงนี้ไหมคะมีไหมเอ่ยไม่มีแล้วเหรอเอ๊ะหรือว่าเขาจะสละสิทธิ์กันนะ
เออ
<laughs> มีอีกไหมคะผู้โชคดีที่รอรับรางวัลอยู่มีไหมเอ่ย อุ้ยจริงเหรอไม่มีจริงเหรอ ถึงเวลาแล้วนะ
เฮียแกไปรับหลาน
ฮะ
คนที่ได้มอไซค์แกไปรับหลานอยู่
หรอแล้วท่านอื่นๆถ้าไม่มาเราทำยังไงอะมอบเฉพาะท่านที่มาเหรอยังไงคะอันนี้ก็ต้องคุยกันหลังบ้านนะเนี่ยไม่ใช่
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมมอบเฉพาะท่านที่มาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อาจจะไม่ได้มาทั้งหมดบางท่านอาจจะมาบางท่านอาจจะไม่ได้มา
เจ๊กำลังมา
อ๋อ ถ้ามายังไงฝากแสดงตัวหน่อยนะคะคุณลูกค้า
พี่แก้ว
มา ขอทีมงานมาโชว์ผลิตภัณฑ์ไหนเมื่อกี้คุณพี่สุมาลีบอกใช้ดีมาก1แถม1ด้วยขอดูหน่อยสิคะ ใครยังไม่เคยใช้วันนี้อาจจะเปลี่ยนใจเอ๊ะคนดูกี่ท่านคะเช็คคนดูให้พี่หน่อย
22ค่ะ
12เองเหรอ
22
22เองเหรอน้อยอ่ะมา ใครจะรับใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณลูกค้าที่กำลังจะได้รับของรางวัลอยู่นะตรงนี้ต้องซื้อนี่เลยค่ะคุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์ Attack แบบน้ำ 3D Soft Liquid นะคะอันนี้เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดนะคะที่คุณซันนี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะคะเลยให้เราเหรอให้คาโอซี หอมยังไงเนี่ยหอมขึ้นสวรรค์ว่าอย่างนั้นเนาะหอมขึ้นสวรรค์ขนาดอยู่ที่720 ml สูตรใหม่กลิ่นใหม่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ79 บาทแล้วก็ ลงเมลด้วย1แถม1แล้วไหมเนี่ย คุณลูกค้าคะ ซันนี่คิด กลิ่นซันนี่คิดน้องบอกเลยหอมอ่อนๆแต่หอมแบบไม่ต้องปรับผ้านุ่มใช่ไหมเข้าใจถูกไหมเนี่ยใช่ไหมก็คือซักเสร็จก็คือเขาหอมเลยเนาะเสื้อผ้าหอมเลย1แถม1ด้วยนี่ท่านผู้บริหารมาแล้ว สวัสดีเจ๊หุยค่ะสวัสดีค่ะ มา
อ๋อแจกเยอะจังวันนี้ อันนี้คือไปจับที่กรุงเทพมาแล้วใช่ไหมคะ อ๋อจับมา
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะทำการมอบรางวัลแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ย้ำอีกครั้งนะคะ ครั้งหน้ารางวัลก็ยังเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้า เป็นรถจักรยานยนต์1คัน เอา ขอดูรางวัลครั้งหน้าหน่อย รางวัลของรอบหน้าสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะร่วมสนุกแบบนี้บ้าง รอบนี้ไม่ทันแล้วนะคะ แต่รอบหน้ายังมีค่ะ เขายังไม่มาใช่ไหม คุณพี่มะเดี่ยวบอกอยากได้ว่างั้นโอ้ยอยากได้ก็ต้องใช้ Attack สิคะ มีคูปองโชว์ให้คุณลูกค้าดูไหมคะ คูปองตัวอย่างเลย พี่กำลังเดาใจคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดอยู่ว่าอยากจะได้บ้างทุกคนล่ะ นี่ ของรางวัลรอบหน้าโอ้โห แจกใหญ่กว่าเดิมซะด้วย อ่ะมาดูของรางวัลรอบถัดไปนะ ยังทันยังทันใครอยากได้50 บาทนะซื้อ50 บาทมีสิทธิ์ลุ้นโชคเลยเรามีไหมชิ้นไหนเรา50 บาทมีไหมไม่มีมีปะ มีเหรอถุงไหนถุงไหนโชว์หน่อยโชว์59ไหนโชว์หน่อยอ่ะคุณลูกค้ามาฟังรางวัลรอบถัดไป คุณมาชาบอกว่าอยากได้จังใช่ไหมอ๋อคุณมาชาบอกตบมือ เอาเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือซื้อหนึ่งถุงก็ได้สิทธิ์ชิงโชคเลยไงอ่ะ
ลงเมล
ลงเมลด้วย
เนี่ยมาลงเมล
นี่
ถุงเดียว
ถุงเดียวได้รับคูปองไปเลยนะจ๊ะถุงนี้ราคา
59 บาท
59 บาทได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแสนดีซักผ้าสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อย่างดีลดกลิ่นไม่ใช่ดิไม่มีกลิ่นเนาะยับยั้งกลิ่นเหงื่อบนผ้าระหว่างวันและ ยับยั้งกลิ่นอับได้ดีมากนะคะถุงเมื่อกี้59นะใช่ไหม59 บาทรับคูปองไปเลย เดี๋ยวมาดูรางวัลรอบถัดไปอย่าลืมนะคุณลูกค้าวันที่ 8 พฤศจิกายน
ผิวเด็ดจริงไม่จกตา เอาเพลงเดียวเล่นดูเพลงเดียว
อ่ะคุณลูกค้าดู ถอยกลับไป คนอะไรไม่รู้ชอบฟังอยู่เพลงเดียว อ่ะคุณลูกค้ามาดูของรางวัลรอบถัดไปนะ มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อไม่มีทองคำใช่ไหมเป็นรูปเฉยๆเหรอ ในนี้ไม่เห็นมี ไม่มี เออใช่ไหม อ๋อบัตรกำนัลทองคำอ๋อ อ่ะมาดูรางวัลของรอบถัดไปนะคุณลูกค้า ขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งนะคะนี่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ1เครื่องรอบหน้าเป็นของ LG ให้1รางวัลมูลค่า 10,000 บาทนะคะรางวัลที่2เป็นบัตรกำนัลทองคำจำนวน2รางวัลรางวัลละ 7,000 บาทอ๋อก็คือลูกค้าสามารถไปใช้ไปซื้อทองคำได้ใช่ไหมกับร้านอะไรออโรล่าหรอออโรล่าและจะบัตรกำนัลทองคำของออโรล่านะคะรางวัลที่3เป็น หม้อทอดไร้น้ำมัน4รางวัลรางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่4เป็นพัดลม16นิ้วจำนวน15รางวัลรางวัลละ550บาทรวมทั้งหมดโอ้โห15 15 20 26รางวัล26รางวัล26ผู้โชคดีในรอบถัดไปใครดวงดีก็น่าจะได้รางวัลใหญ่นะคะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลทองคำอ่ะ ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีบ้างต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของคาโอค่ะโอ้ยตกใจอันนี้เราตบมืออยู่ใช่ไหม <laughs> มาแล้วผู้โชคดีมาแล้วมาเชิญเลยค่ะท่านผู้บริหารมาหรือยังเนาะ ยังไม่มาพี่จะได้สัมภาษณ์ผู้โชคดีก่อน ไหนผู้บริหารมายัง ไหนล่ะ น่ารักน่ารักไหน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 ท่านผู้ชมทางบ้านอยากดูนะเออนี่โอ้ยหันหน้านี่ <laughs> เหมือนทีมเหมือนทีมงานพี่เลยทุกคนแบบไม่สู้กล้องพี่เลยนะเออทำไมเป็นแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณลูกค้า จะมอบให้แล้ว อย่าลืมนะคุณลูกค้า จับอีกครั้งวันที่ 8 พฤศจิกายนคุณลูกค้าซื้ออะไรก็ได้ของบริษัทคาโอนะคะคุณลูกค้า50 บาทคุณลูกค้ารับสิทธิ์ลุ้นโชคชิงรางวัล1สิทธิ์ซื้อ100ก็ได้2สิทธิ์นะคะซื้อ200ก็ได้4สิทธิ์ เราใช้อยู่แล้วเป็นของใช้ที่เราใช้อยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของบริษัทคาโอนะคะเป็นสินค้าขึ้นชื่อทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Attack Easy นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ไฮเตอร์หรือจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นมาจิคีนยอดขายอันดับหนึ่งเนาะใช่ไหม เอาเพลงเดิม ง่ายๆฟังอยู่เพลงเดียว ไหนโยกให้พี่โชว์หน่อยได้ไหมไม่โยกพี่ไม่ให้นะเนี่ยวันเนี้ย ได้เปล่าได้เปล่า เรามีเงื่อนไขแล้วตอนนี้ ได้ไหมนิดนึงได้ไหมไม่ได้หรอโอ๊ยทำไมอ่ะ เอาใครจะโยกให้น้องหน่อยงั้นมีไหม สวัสดีค่ะคุณแม่น้องวาวานะ คุณพี่มาพร้อมแล้วค่ะ ได้เดี๋ยวพี่ขอชื่อ มาเราจะมอบสองท่านนะคะเป็น รถจักรยานยนต์นะคะกับเครื่องซักผ้าโอเค โอเคค่ะ ก็ อันนี้คือผู้บริหารของเรานะคะอ่ะขอเสียงตบมือต้อนรับนะคะเจ๊หุยนะคะ นี่มาแล้วเป็นเกียรติมากวันนี้มามอบรางวัลให้ถึงที่ หน้า ตรงนี้เลยมา ตากล้องช่วยพี่หน่อยค่ะไมค์พี่ติดค่ะขอตากล้องหน่อยค่ะ หามุมหน่อย อ่ะอันนี้คือ อ๋อ เดี๋ยว จริงๆก็ จะได้ภาพสวยๆโอเคค่ะ อันนี้คือชมหน้าผู้โชคดีนะคะเฮ้ยหนูจำคุณพี่ได้อ่ะใช่ไหมคุณพี่มาบ่อยหนูจำได้ลูกค้าประจำเอ้ย
อ๋อไม่ถึงจะสัมภาษณ์ลูกค้าว่าซื้ออะไรมาบ้างที่ได้มอไซค์เนี่ยว่าซื้อไปเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ได้ถึงขั้น4-5 หมื่นเลย
ก็ซื้อพวกอีซี่พวก
ค่ะมาทวีกิจเป็นประจำไหมคะ
ใช่ครับ เกือบทุกวันเลย
อ๋อ เป็นลูกค้าประจำนะคะได้โชคเลย
มาแต่สมัยพวกเป้า
เป็นลูกค้าหลายปีแล้วนะเนี่ย3-4 ปีแล้วนะถึงไหม เกินนั้นเนาะอ๋อสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยลูกค้านะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมอบมอไซค์นะคะอ่ะพิธีกรทำหน้าที่ต่อ
ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปถ่ายรูปเลยนะคะโอเคค่ะอ่ะถ่ายรูปร่วมกันหน่อยเข้าด้วยกันไหมลูกมาน่ารักจังเลยนี่อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ สวย
เห็นอะไรยืน
ถ่าย โอเคโชคดีมากๆเลยได้มอเตอร์ไซค์ไปขับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงตบมืออีกรอบให้กับผู้โชคดีค่ะ
ค่ะ
โอเค สุดยอดมากดีใจไหมคุณพี่
ดีใจครับ
หนูก็ดีใจด้วยหนูจำลูกค้าได้ลูกค้ามาประจำเลย นี่คุ้มค่ามากอ่ะท่านต่อไปเลยค่ะคุณพี่สุมารีเรียนเชิญค่ะ เสียงตบมือไม่เอา ขออีกรอบนะเอาดังๆนะเราอยู่กันหลายคนมากเลยอ่ะขอเสียงตบมือให้คุณพี่สุมารีค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วเครื่องซักผ้าค่ะเจ๊
ได้อะไร ได้
จ้ะเครื่องซักผ้าซัมซุง อ่ะถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะตากล้องอยู่ไหนเนาะ เสียพอดีเลยคุณพี่สุมาลีบอกได้พอดีเลย ต้องมากับดวงจริงๆนะเนี่ย กล้องไหนคะกล้องตากล้องโชว์ตัวหน่อยค่ะไหนช่างภาพคะ โอเคนี่กล้องไลฟ์สดนะคะเอาช่างภาพโอเคสวยๆนะคะสวยๆนะคะเจ๊หนูสวยนะคะ
1 2 3ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีใจด้วยค่ะตบมือให้พี่สุมารีด้วยค่ะ สุดยอ
โชคดีมากๆกลับบ้านยังไงเนี่ย
ด กลับบ้านยังไงเนี่ย กลับไม่ได้นะหนูดูแลให้นะคะเครื่องซักผ้าเนี่ย ประมาณนี้นะคะ ค่ะขอบพระคุณเจ๊หุ่นนะคะขอบพระคุณค่ะ สละเวลามาให้
ได้เลยค่ะได้ ได้ค่ะ อยู่คนละฝั่งจะได้เห็นมอไซค์ โอเคขอบคุณนะคะเฮียขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะคุณลูกค้าไลฟ์สดเรายังอยู่ไหม
อยู่
อยู่กี่ท่านเลย3 ท่านนะ
19
เหลือกี่ท่าน
อยู่คนเดียว
อ่ะอยู่คนเดียวนะโอ้ยไปไหนกันอ๋ออยู่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
21 19 คน
9
คุณพี่สุปราณีแม่น้องวาวา คุณมาชาจังคุณมาเดี่ยวนะคุณทิพวรรณอ่ะคุณลูกค้าทุกท่านเลยหรือคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดแล้วก็คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะคะ ชมไลฟ์สดแล้วก็ที่อยู่หน้าร้านนะคะน้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษในส่วนของบริษัทคาโอนะคะใครอยากเป็นผู้โชคดีใครอยากได้ รถจักรยานยนต์ไปขับฟรีๆตรงนี้ เขาเรียกอะไรนะได้รถจักรยานยนต์ไปขับด้วยแล้วได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยในส่วนของบริษัทคาโอเงื่อนไขง่ายๆนะคะคุณลูกค้าแค่ซื้อสินค้ากับบริษัทคาโอนะคะเป็นสินค้าคุณภาพทั้งหมดติดแบรนด์ติดตลาดทั้งหมดลูกค้ารู้จักดีนั่นก็คือ Attack นะคะ Magic Clean นะคะแล้วก็ Hiter มีแค่นี้เนาะใช่ไหมมีตัวอื่นอีกไหม อ๋อบีโอเฮ้ยบีโอเลด้วยเหรอพี่
เบียวเร
อ๋อบีโอเลใช่ใช่อ่ะบีโอเล
ลอเล ลอเล
ลอรีเอ แฟซ่า มาจิคลีนมาจิคลีนนี่ยอดขายอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะได้หมดเลยของบริษัทคาโอคุณลูกค้านะจ๊ะครบ50 บาทรับคูปองลุ้นโชค1ใบโอ้โหไม่ต้องซื้อเยอะนะก็มีสิทธิ์ได้รับจักรยานยนต์ฟรีๆแบบนี้ไปเลยและยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายยังไงใครที่สนใจฝากมาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะแล้วก็เราจะประกาศผลผู้โชคดีอีกครั้งหนึ่งวันที่8 พฤศจิกายนเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อวันนั้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีท่านต่อไป สำหรับวันนี้ จบแล้วนะคะประมาณนี้โอเคค่ะขอบคุณผู้ลูกค้าทุกท่านที่รับชมนะคะแล้วก็ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปนะคะเย้
คือลูกค้ามาน้อย